X กำลังสองก็คือกราฟของตัวนี้นี่ไงที่เป็นพาราโบลา ปึ๊บแล้วก็ และเหนือแกน x ก็คือเหนือแกน x ตรงนี้นะมันอยู่มันอยู่เหนือแกน x แล้วก็เมื่อ x เท่ากับหนึ่งแล้วก็ถึง x เท่ากับสองนี่ไง x เท่ากับหนึ่งถึง x เท่ากับสองก็คือพื้นที่ตรงนี้ที่เขาต้องการให้หมุนโดยที่เขาบอกว่าข้อแรกเขาให้หาว่าหมุนรอบแกน x ก็คือนี่ไงหมุนรอบแกนนี้ก็คือเอานี่มาหมุน เอานี่มาหมุนปึ๊บมาหมุนนี้ก็คือมันได้ประมาณนี้ใช่ไหมซึ่ง พอหมุนแกน x อ่ะเราตั้งไว้เลยว่านี่หมุนแกน x ซึ่งหมุนแกน x ได้แล้วต่อไปเราหาขอบเขตมันมีสองอย่างให้เราหาถ้าแบบ dish เนาะมีขอบเขตแล้วก็ค่าของ fx แค่นั้นแค่นั้นเลย ขอบเขตอ่ะขอบเขตถ้าเทียบแกน x แน่นอนเราต้องกวาดที่ แกน x ใช่ไหมอ่ะแกน x ตั้งแต่ไหนถึงไหน
หนึ่งถึงสอง
ก็คือหนึ่งถึงสองก็เขียนไว้เลยว่าหนึ่งถึงสองเขียนตั้งไว้ส่วน fx พื้นที่ของ fx หาได้แบบไหนนี่ตรงนี้หาได้แบบไหน
อ่าล่างลบเอบนลบล่าง
อ่าบนลบล่างบนก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งส่วนล่างก็คือ
X กำลังสองบวกหนึ่ง X ส่วนล่างก็คือหนึ่ง
x เท่ากับศูนย์ แกนของ x ก็คือ x เท่ากับศูนย์ก็คือไม่ต้องทำอะไรกับมัน เนาะถ้า x เท่ากับศูนย์ก็คือเถ้าแกน x ก็คือ y เท่ากับศูนย์ไม่ต้องทำอะไรกับมัน นะอ่าแสดงว่าตรงนี้ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งพอได้เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะ จบแทนสูตร diff โอเคได้คำตอบ อ่ะมา อินทิเกรตจาก a ถึง b ก็คือจาก
หนึ่งถึงสอง
หนึ่งถึง สองพายเหมือนเดิม fx ของเราก็คือ x กำลังสองบวกกับหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง สอง dx a พายเป็นค่าคงที่ดึงออกไปข้างนอก ไปหนึ่งถึงสองอันนี้แยกมาจะได้ว่าเอ๊ะเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะเหมือนไหม
X กำลังสอง
ได้เป็น x กำลัง
สี่
สี่บวก
สอง x
สอง x กำลัง
สองบวกหนึ่ง
สองบวก หนึ่งโอเค ต่อไปอ่ะ อินทิเกรตเลยได้ว่า x กำลังสี่ได้เป็น
X กำลัง
x กำลังห้าส่วนห้าบวกด้วย
สอง x กำลังสามส่วนสาม
สอง x กำลังสาม ส่วนสามบวก
บวก x
x อินทิเกรตถึงหนึ่งถึง
หนึ่งถึงสอง
สองอ่ะ แทนค่า เป็นสองก่อนใช่ไหมสองกำลังห้าได้เป็น สองกำลังห้า
สองสองสี่สี่สองแปด
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สามสิบ
แปดสองสิบหกสิบหกสองสามสิบสอง
สองไหม สิบหกสองสามสองเนาะสามสิบสองส่วนห้าต่อไปสองกำลังสามได้เป็นแปดแปดคูณสองเป็น
สิบหก
อ่าได้สิบหกส่วนสาม x คือบวกสอง ลบกับ หนึ่งส่วนห้า อันนี้ หนึ่งคูณสองก็ได้สองใช่ไหมจะบวกเราถอดวงเล็บเลยได้ไหม ถอดวงเล็บเลยนะ
ได้
โอเคเราถอดวงเล็บเลย ปุ๊บเราทำวงเล็บใหญ่เลยอันนี้จริงๆมันได้สองส่วนสามใช่ไหมแล้วก็มันเป็นลบก็เลยได้เป็นลบสองส่วนสามอันนี้มันบวกหนึ่งแล้วก็มันมีลบอยู่ก็เลยได้เป็น ลบหนึ่ง อ่ะไม่มีอะไรตัดได้ทั้งนั้นส่วนอันไหนที่เหมือนกันก็เอามาบวกกัน ปุ๊บสามสิบสองกับลบหนึ่งได้เป็น สามสิบเอ็ดส่วนห้า แล้วก็บวกด้วยสามกับสาม สิบหกลบสองเป็น สิบสี่ส่วน สามบวกสองลบหนึ่งเป็น บวกหนึ่งอ่ะทำให้ฐานเหมือนกัน ต้องเอามาคูณให้เท่ากับสิบห้าใช่ไหมห้าก็เอามาคูณกับ
สาม
สามคูณกับสาม สามเอามาคูณกับ
ห้า
ห้าเอามาคูณกับห้า หนึ่งเอามาคูณกับ
สิบห้า
ห้า
ยื
อ่ะโอเค ก็จะได้ว่าสามสิบเอ็ดคูณสามได้เป็น
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามบวกด้วยสิบสี่คูณห้าเป็น
สี่ก็ห้า
ห้าสี่ยี่สิบเจ็ดสิบไหม ห้าสี่ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองห้าหนึ่งห้าบวกสองได้เจ็ดแล้วก็สิบห้าคูณหนึ่งเป็น
ตะคุย
สิบห้าส่วนด้วย
สิบห้า
สิบห้าโอเคอ่ะ โอ้บวกกันหมดเลยเหรอ ไม่มีติดลบเลยเนาะอ่ะเก้าสิบสามบวกเจ็ดสิบได้
หนึ่งร้อยหกสิบสาม
ปึ๊บเก้าสิบร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบสามบวกสิบห้า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
หนึ่งร้อย
แปด
เจ็ดสิบแปดส่วนสิบห้า พายโอเค รูปไป
ถ่ายรูป
อันนี้คือสำหรับที่หมุนแกน x ต่อไปมาหมุนแกน y ต่อ
เออมันหมุนได้สองหมุนสองทาง
ใช่
ถ้าเราหมุนอันเดียวก็ได้
อันนี้
ได้กี่คะแนน Nanya gitu.
อาจารย์ให้ว่า สองจุดหนึ่ง ให้หาหมุนแกนรอบแกน x สองจุดสองหมุนรอบแกน y
ข้อนี้สิบคะแนน Soalnya lah. Kena banyak je. Oh.
กูว่าตอนนี้เทอมน่าจะได้สองคะแนนไหม
Banyak dah nak tumbik. Tapi kau tak tak tahu kok.
กูว่ากูคงไม่ได้แล้ว กูถ่ายทีเดียวฟาสจบเลยทีเดียว
อ่าส่วนหมุนรอบแกน y ก็ตั้งสูตรไว้ก่อนเลยเนาะ ก็จะได้ว่า integrate จาก c ถึง d แล้วก็ pi f y ทั้งหมดยกกำลังสอง d y โอเค ได้เนาะ
มีใครได้กินข้าวไข่เจียวเหมือนกูมั้ง
ต่อไป
หิวแหละดู
จริงจริงจริง
มาพอดี
ไม่ได้
ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวแล้วหนึ่ง
อ๋อต่อต่อ
อืมถ้าเราหมุนแกน y
แล้วเดี๋ยวมาอีก
ขั้นแรกดูขอบเขตเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ๊บขอบเขตของมันแล้วก็ค่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ fy ของมันเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะมาดูขอบเขตก่อน ขอบเขตของมันถ้าหมุนแกน y เราก็ต้องดูรอบแกน y ว่ามันเริ่มตั้งแต่ตรงไหน
ได้อยู่นะบรรพบุรุษกูเป็น
แล้วก็ สุดตั้งแต่ตรงไหน
เป็นฝรั่ง
ดูตรงนี้เริ่มตั้งแต่ไหนถ้าแกน y
ศูนย์
เริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึง
สี่โอ๊ยไม่ใช่
รู้ไหมว่าเท่าไหร่
สอง
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมเราก็เลยต้องหาว่าจุดตัดตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่โดยที่มันคือค่าของในนี้ใช่ไหมแต่เรารู้ว่าค่า x ของเราตรงนี้
สอง
แน่นอนมันต้องเป็นสองเพราะว่ามันมันสุดอยู่ที่สองใช่ไหมล่ะแต่ว่าแกน y เราไม่รู้ว่าสุดที่ตรงไหนเราก็เลยสามารถเอามาหาค่าได้โดยที่เอา
เอาสองใส่ใน
x เท่ากับสองใส่ใน
x
กราฟฟังก์ชันอ่ะอ่ะ x เท่ากับสอง สองกำลังสองเป็น
สี่
สี่ สี่บวกหนึ่งเป็น
ห้า
ห้าแสดงว่าสุดที่
ห้า
ห้าอ่ะขอบเขตได้แล้วก็คือศูนย์
ถึงห้า
ถึงห้าต่อไป fy fy ถ้าสมมติเราหมุนใช่ไหมอ่ะถ้า fy แน่นอนเราต้องตั้งฉากกับตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่านี่ตั้งฉากกับตรงนี้แสดงว่าต้องเป็นอันไหนลบอันไหนอันไหนลบอันไหน
ขวาลบ
ขวาลบซ้าย
ขวาลบซ้าย
อ่าต้องเป็นขวาลบซ้ายก็คือกราฟนี้
อ๋อ x เท่ากับสอง
ปึ๊บ อืมตรงที่ x เท่ากับสองเอามาลบด้วยที่ x
ลบกับ x เท่ากับหนึ่ง
เท่ากับหนึ่งซึ่งถ้า x เท่ากับสองก็เท่ากับเท่าไหร่อะมาพอเท่ากับสองเหมือนกันใช่ไหม x เท่ากับศูนย์ใช่ไหมเอาขวาลบซ้ายก็เอาสองลบหนึ่งแบบนี้ได้เลยเหรอ
ว่าไงเดอะแบก
เดี๋ยวนะอ่ะอันนี้ลบอันนี้
ฟ้า ก็ได้ตามรูปไอ้ยหมุนแกน y ยหมุนกดเนาะ
นี่นี่หมุนแบบมันจะได้รูปแบบนี้
อ๋อแบบนี้
อ่า
โกโกนี่
ใช่ใช่
apa ya ada buat ada ช่องว่าง
อ่า
อ๋อ
วอสเวนี่ยอ
ada ช่องว่าง
แบบจาน
ไอ้กระเพาะปลาเรารู้แล้วที่ตลาดที่เปิดร้านวันศุกร์ขายใช่ไหม
ต้องทำแบบจานแน่เลย ใช่ว่าแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมวันศุกร์นะ
เติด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 
แบบจาน
เออถ้าเป็นแบบจานอ่ะมันต้องอันนี้ถึงตรงนี้เป็น R เล็กแล้วก็อันนี้ถึงอันนี้
อืมอืม
เป็น R ใหญ่
อาใหญ่
เป็น R ใหญ่
แบบจานเนาะ
เออ อืมเพราะว่าถ้าถ้ามันหมุนแบบนี้ตรงนี้มันเป็นช่องว่างไงแล้วก็มันจะหาตรงตันมันมันได้แค่ตรงนี้แล้วก็ตรงกลางมันจะ
อันนี้เชลไม่ตัด
ไอ้นี้
กลวงกลวงใช่ไหม
ไอ้นี้ท่ออะไรนี่ wash wash
ท่านได้ถือกำเนิด
แสดงว่าเออหนึ่งรูปถ้าหมุนแกน
เชลไม่ตัด
x มันจะได้แบบ dish แต่ถ้าหมุนแกน y มันจะได้แบบ
จาน
washer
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 Masya Allah.
เชอร์ washer
washer
Washer Masya Allah.
แบบวงแหวน
วงแหวน
ตรงไหม
เชลตุ
ฮะ
เชลตุแบบเนาะ
ฮะ
เชลตุแบบเนาะ
เชลถ้าเชลแบบปอกเปลือก
เชลแบบหอย
อ๋อบอกแบบ
ปอกเปลือกรู้ไหมเขาทำอะไรไว้ปอกเปลือกต้นไม้
เออ ถ้าแบบเชฟแบบปอกเปลือกก็ประมาณว่ามันมีเหมือนทรงตันนั่นแหละทรงตันแล้วก็มันปอกเปลือกปอกเปลือกปอกเปลือกซึ่งเราจะต้องรู้ค่าของรัศมีกับความสูง
มาเลยก้นออกเกินไม่ได้
จะทำไหมนี่จะทำเลยไหมถ้าแบบนี้มันต้องใช้สูตรนี้ก็คือ v ไม่ใช่ vx vy
อาจารย์ออกแบบนี้เลยเหรอ
ออกออกด้วย
จะเท่ากับอืม
R เล็ก
pi integrate จาก c
R ใหญ่
ถึง d r ใหญ่ y
กำลังสอง
ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย
บวก R
r เล็ก y ทั้งหมดยกกำลังสองมันได้ไหมอ่ะ
ไอ้นี่เป็นอะไรนะ
ก็คือ r ใหญ่ยกกำลังสองลบด้วย
dy
r เล็กยกกำลังสองแล้วก็
อันนี้แบบจานดิสจานแบบจาน
dy ซึ่งอันนี้พอเวลาอันนี้
ก็แบบแบบจาน
ถึงอันนี้ใช่ไหม r เล็กเอาเอา r ใหญ่ก่อน r ใหญ่อันนี้ถึงอันนี้แสดงว่าต้องเอา x ลบสองมาลบด้วย x หนึ่งแสดงว่าแค่เป็นสอง x ที่เท่ากับสองว่าต้องต้องเอาค่า y อ่ะเพราะว่ามันต้องอ๋ออันนี้คือค่า y แล้ว x เท่ากับสอง x เท่ากับสองก็เหมือนกับว่า x เท่ากับสองใช่ไหมอันนี้คือค่าของ y แล้วอ่ะ
เราถ่ายสวยป้าโด
y เท่ากับสองตลอด
สวยใช่ไหมล่ะ
ตรงที่ x เท่ากับสองอ่ะดูดูตรงนี้ใช่ไหม x เท่ากับสองไม่ว่า x ของเราอ่ะจะเป็นอะไรเอ๊ะเดี๋ยวสิไม่ใช่สิ
คุณครูตั้งสติ
นักเรียนต้องประคองคุณครูด้วย
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
The แบก
x เท่ากับสอง x เท่ากับสอง x สี่ต้องสองตลอดสองลบ y มันได้แค่สองมันได้แค่ศูนย์ไหมอ่ะ
ไม่รู้
อือฮึ
ฟ้าไม่รู้เราก็ยิ่งไม่รู้
เราท่องได้ไหม
อ่าถ้าอันเนี้ยมันจะได้ขวาก็คือเอาตรงเนี้ยมาลบเอาเส้นนี้มาลบกับเส้นนี้
ไม่มีสมาธงสมาธิแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าเส้นนี้เท่ากับ y เท่ากับศูนย์ชัวร์อยู่แล้วอันนี้คือเอาสองมาลบกับศูนย์นะถ้าเราจะไม่ผิด r ใหญ่อะค่า r ใหญ่ของที่เราได้นะอืม r ใหญ่ y ของเราก็จะเท่ากับสองลบกับศูนย์เพราะว่าอันนี้มันสุดที่ตรงนี้ใช่ไหมส่วน r เล็กก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ต้องหนึ่งลบกับศูนย์อันนี้คือ r เล็ก y
อ๋อ R ใหญ่คือตั้งแต่เส้นนู้นพอ R เล็กคือเส้น
อืม r ใหญ่ต้องต้องเส้น
อืม
นี้
ใหญ่ส่วน
อืม
r เล็กก็คือเส้นเส้นเส้นเล็กเพราะว่าเราว่าเป็นอันนี้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องไอ้นั้นแล้วเลยมันจะได้เป็นสองอันนี้มันได้เป็นหนึ่งพอเรามาแทนค่าในนี้ใช่ไหมมันก็จะได้ว่า
โอเค สองกับหนึ่ง
พายปุ๊บ c ถึง d ตั้งแต่ศูนย์ไหนแล้วศูนย์ถึงห้าใช่ไหมมันจะได้ศูนย์ถึงห้าแล้วก็ค่าของมันข้างในนี้
ห้า
r ใหญ่กำลังสองก็เลยจะได้เป็น
ก็เป็นสอง สองกำลังสอง
สองกำลังสองลบด้วย
หนึ่งกำลังสอง
หนึ่งกำลังสองปึ๊บแล้วก็ dy
บวก
อืม
สุญญา
เราว่าแบบนี้นะ
สุญญาพยานเลย
ต้องถามอาจารย์ได้ไหม ถ้าเราจะไม่ผิดมันได้แบบนี้แหละสองกำลังสองได้เป็น
สี
สี่ลบ่ด้วยหนึ่งกำลังสองเป็น
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะ dy
dy แล้วก็ integrate
พาย integrate ศูนย์ถึงห้าสี่ลบหนึ่งเป็นสามสาม
ห้า สาม
dy
dy
integrate สามได้เป็น
สาม
สาม y
สาม y.
พายพายอ่ะ integrate แล้วได้เป็นสาม
พายสาม y
y จุด แล้วก็ตั้งแต่ศูนย์
จาก ศูนย์ถึงห้า
ถึงห้าแทนห้าอย่างเดียวนะ
ห้าสามสิบห้า
ก็จะได้เป็นสามคูณห้าเป็น
สิบห้าพาย
เท่ากับสิบห้าเพราะว่าถ้าแทนศูนย์ก็คือได้ศูนย์ใช่ไหมมันจะได้แค่
ก็ได้ศูนย์ สิบห้าพาย
สิบห้า
เย
ลู
่
บาทอืมหวังว่าหวังว่าคงจะถูก
จะไปเรียน
ว่าจะเป็นอินโดเป็นอินโดล่ะ
ก็
ถึงเวลาแล้ว